ที่3นะคะ โจทย์กำหนดให้ y z ลบ ln z เท่ากับ x บวก y จงหาค่า curl z ส่วน curl y นะคะ วิธีทำคือจะหาค่า curl z ส่วน curl x นะคะ โดยกำหนดให้ y เป็นค่าคงที่นะคะ จาก y z ลบ ln z จะเท่ากับ x บวก y จะได้ curl ส่วน curl x y z ลบ curl ส่วน curl x ln z เท่ากับ curl x ส่วน curl x บวก curl y ส่วน curl x y ลบ1ส่วน z curl z ส่วน curl x เท่ากับ1บวก0 y z ลบ1ส่วน z จะได้ curl z ส่วน curl x เท่ากับ1คำตอบที่ได้นะคะคือ curl z ส่วน curl x เท่ากับ z ส่วน y z ลบ1